สวัสดีครับพบกับผมจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับ วันนี้อ่า ก็ จะมาทำคลิปนะครับ ภายในพื้นที่บ้านของเจ้าของนะครับ ก็ ตอนนี้ก็กำลังจะปรับปรุงพื้นที่ใหม่นะครับ ปรับเปลี่ยนเอ่อเพิ่มเติมส่วนที่ ยังไม่เข้ารูปเข้าร่างก็คืออ่า พื้นที่ในจำนวนหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่เราจะทำเป็นอ่า เกษตรผสมผสานนะครับ เดี๋ยวจะ พาไปดูพื้นที่รอบๆบ้านนะครับทำคลิปนี้เก็บไว้เป็น คลิปแรกนะครับ เพราะว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงทำเป็น เกษตรแบบผสมผสานแบบ เท่าที่ จะทำได้เยอะที่สุดแหละครับเดี๋ยวจะเริ่มไปดูตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะครับนี่ครับก็เป็นพื้นที่ในบ้านนะครับ อันนี้ก็ กำลังจะทำซุ้มประตูใหม่นะครับ ก็เพิ่งทำประตูหมด ไปก็ สองสามหมื่นนะครับ ทั้งประตูทั้งรั้วนะครับ ก็กันไว้รอบรั้วขอบชิดไว้ก่อนครับ ก่อนจะทำเป็นซุ้มประตูนะครับ นี่ครับบรรยากาศ อ่าพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศในพื้นที่หนึ่งไร่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีการ ทำการ อ่าตรงนี้ก็ จะเป็น ที่ทำ ซุ้มประตูนะครับกำลังจะเริ่มทำนะครับสองสามวันก็น่าจะเสร็จนะฮะ เพื่อปรับแต่งพื้นที่ให้มันสวยงามนะครับอ่า ตามศาสตร์ของพระราชานะครับ แต่ทำให้บ้านเราสวยแล้วก็น่าอยู่นะครับ ในช่วง ฤดูหนาวนะครับ ก็ฤดูแล้งเราก็ สามารถ ทำได้ดีนะครับ เพราะว่าพื้นที่แล้งเราก็ถากยงถากหญ้าให้มันสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ได้ นะครับตรงโซนนี้นะครับก็จะเป็นข้างนอกก่อนก็จะเป็นปลูก ฝรั่งปลูกมะพร้าวมะพร้าวตัวนี้เป็นมะพร้าวกะทินะครับ สั่งซื้อมาจากชุมพรนะครับ นี่ก็จะเป็นฝรั่งกิมจู แล้วก็จะมีต้นไผ่นะครับ ต้นไผ่ ซางหม่อนหรือหม่อนซางอะไรเนี่ยฮะผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ก็ปลูกไว้อยู่นะครับ ก็ได้กินหนอฮะอร่อยดีอยู่ครับ ตรงนี้แก้วมังกรก็หลังจากทำรั้วบ้านก็เลยลื้อออกมานะครับ ก็ยังไม่ได้ขยายปลูกต่อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเล้าไก่นะครับ นี่ครับ เล้าไก่นะครับ เคยทำคลิปไปแล้วนะครับเล้าไก่อันนี้นะฮะก็เข้าไปตามดูอันเก่าได้นะครับคลิปเก่าๆนะครับ นี่ครับเป็นเล้าไก่นะครับ พื้นที่โดยรอบบ้านนะครับเดี๋ยวจะอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ตัวบ้านนะครับ เป็นพื้นที่ตัวบ้านนะครับ ก็ หนึ่งไร่นะครับตัวบ้านอยู่ตรงกลางเลยนะฮะ นี่ครับ ตรง พื้นที่หนึ่งไร่ ตัวบ้านก็อยู่ตรงกลางครับ ตรงฝั่งนู้นก็จะทำเป็นสวนผักนะครับ อ่าตรงนี้เราจะทำเป็นการปลูกผัก อายุสั้นนะครับ เนี่ยครับทำเป็นแปลงผักที่ ปลูกอายุสั้นนะครับก็ค่อยๆทำไปนะครับ เกษตรแบบผสมผสานนะครับเราไม่รีบนะครับค่อยๆทำไปเดี๋ยวมันก็จะเกิดความสวยงามนะครับ อ่าตรงนี้เป็นพื้นที่ เลี้ยงหนูนะครับเป็นพื้นที่เลี้ยงหนูเก่าก็เอาของมาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเริ่มจะ ทำไปทีละจุดทีละจุดทีละจุดนะครับว่า ให้มันเกิด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่หนูเก่าก็มีกระบองเพชร แล้วก็ทางนี้เป็นสวนผักหวานนะครับ ผักหวานป่านะครับตัวนี้ฮะ นี่ครับเป็นสวนผักหวานป่านะครับ ก็รดน้ำไว้นะครับวันเว้นวันนะครับ ปุ๋ยก็ไม่ต้องไปดูแลอะไรมากนะครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรก็ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยขี้ไก่นี่นะฮะปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัวที่ได้มาจาก วัวที่ เลี้ยงที่นานะฮะ นี่ครับก็เป็นปลูก พวกมะม่วง อ่าเป็นชะอมเป็นอะไรไปนะครับ เกษตรแบบผสมผสานในพื้นที่หนึ่งไร่นะครับก็ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ได้นะครับของช่องจักรกินเที่ยวกันทำเกษตรนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ทำคลิปนานครับก็พูดติดๆขัดๆบ้าง <laughs> เราก็มาถ่ายทำกันสดๆในสไตล์ของจักรกินเที่ยวทำเกษตรเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะก็ปลูกไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ปลูกเสริมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ มีผักหวานมีชะอมมีมะขามป้อมอะไรก็ปลูกเข้าไปนะฮะ นี่ครับก็ยังเว้นระยะห่างพอสมควรอยู่นะครับระหว่างผักหวาน เดี๋ยวจะเอาอะไรมาปลูกเพิ่มเรื่อยๆแหละฮะ เพื่อให้มันเต็มพื้นที่ในพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ เราจะเอากันแบบเต็มๆใน พื้นที่ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นอ่าไผ่นะครับ เป็นไผ่บงนะครับไผ่หวานนะครับไผ่ตัวนี้กินสดได้นะครับ เนี่ยครับอ่า ตรงนี้เป็นบ่อบาดาล ก็ใช้น้ำบาดาลนะฮะ ใช้น้ำบาดาลในการ รดต้นไม้นะครับนี่ครับ อ่านี่ก็เป็นพื้นที่หลังบ้านนะครับตรงนั้นก็จะเป็นโซนครัวแล้วฮะครับ อ่าก็ พาไปดูกันเรื่อยๆนะฮะพื้นที่หนึ่งไร่ใครมี คำแนะนำยังไงบอกได้นะฮะเพราะว่าก็กำลังเริ่มทำครับหลายๆคนก็ มีพื้นที่ก็อยากจะใช้ พื้นที่ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับเพราะว่าเรามีที่ดินนะฮะ เราสามารถทำให้มันเป็นรายได้ก็ได้นะครับจาก จากดินในบ้านเราเนี่ยฮะหนึ่งไร่นะฮะ นี่ครับเป็นผักตรงนี้เป็นอ่า พริกไทยสดนะครับ อ่าเดี๋ยว นี่ครับ พื้นที่หนึ่งไร่ก็ปลูกไปเรื่อยๆนะฮะแล้วมันก็เต็มนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นสวนมะนาวฮะ สวนมะนาวก็จะเป็นคอกไก่อีกหนึ่งคอกนะฮะนี่ครับ สวนมะนาว ก็เป็นคอกไก่อีก หนึ่งคอกที่ว่าทำไว้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น สายพม่านะครับอ่าเป็นไก่ชนนะครับ เพาะพันธุ์ไว้นะครับนี่ครับ ก็ยังมีรายได้อยู่นะครับคนก็เข้ามาถามซื้อเรื่อยนะฮะก็เป็นรายได้อีกหนึ่งทางนะครับ เศษอาหารก็เหมือนเดิมนะครับผมเอามาจากร้านชาบูนะครับ อ่าเศษอาหารเอามาจากร้านชาบูแล้วก็มาผสม กากมะพร้าวผสม ลำให้กินก็เจริญเติบโตได้ดีอยู่นะฮะ นี่ครับพื้นที่หนึ่งไร่ ตรงนี้ก็เป็นมะนาวที่ย้ายมา ก็ปลูกหลายๆอย่างอยู่ฮะมะนาวก็ถึงช่วงเวลาก็ยังได้ขายอยู่นะฮะมะนาวดกดีนะฮะ นี่ครับ เป็นกะเพราที่ย้ายมาปลูกนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ปลูกพวกขานะครับบนข้าวโพด แล้วก็กล้วยนะฮะ มะพร้าวนะครับอันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะฮะ ผมสั่งพันธุ์มาจากชุมพรเลยนะฮะนี่ครับ ค่อยๆปลูกไปนะครับนี่ครับข้าวโพด อ่าเป็นข้าวโพด เหนียวม่วงนะฮะเป็นเม็ดสีม่วงเลยนะฮะเดี๋ยวตอนเก็บจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะฮะอ่าตรงนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับปลูกในแบบทดลองอยู่นะฮะ แล้วก็จะมีมะเขือน้อยๆแซมๆอยู่ตรงนี้นะฮะ กำลังจัดสรรปันส่วนนะครับ เริ่มปลูกต่อไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนะฮะ คนเดียวนะฮะเราไม่ได้ไป ทำเยอะนะฮะ ทำมาละนิดมาละหน่อยแต่มันก็เต็มนะครับ อ่าปลูกแล้วก็รดน้ำมันมันก็เจริญเติบโตตรงนี้กะเพราเนี่ยผมขายกะเพรานะฮะ ผมก็ขายอาหารตามสั่งนะครับก็ ใช้ตรงนี้มาปีกว่านะครับไม่ต้องซื้อกะเพราเลยฮะเนี่ยครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะใบไม่มีแล้วฮะเราจะได้ปลูกรุ่นใหม่แล้วฮะ นี่ครับก็เป็นตรงนี้เป็นป่ากล้วยเล็กๆนะฮะ นี่ครับ นิดๆหน่อยๆฮะค่อยๆทำไปในพื้นที่หนึ่งไร่นะครับเกษตรแบบผสมผสานก็พอได้กินอยู่นะฮะ นี่ครับกล้วยนะฮะ มันก็พอได้กินนะครับทั้งกล้วยทั้งมะม่วงเริ่มออกดอกแทงช่อเนี่ยครับเป็นสะเดานะฮะสะเดาก็ปลูกหลายต้นเพราะว่าชอบกินนะฮะ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นกองปุ๋ยหมักอ่าปุ๋ยวิศวะแม่โจ้นะครับ สูตรการทำก็ไม่ยากนะฮะ ใบไม้แล้วก็ปุ๋ยคอกรดน้ำนะฮะ แต่มันก็ย่อยสลายไปของมันเองนะฮะตัวนี้เคยจะทำคลิปอยู่นะครับนี่นะครับ นี่ฮะมันย่อยแล้วฮะ นี่ครับ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยฮะ นี่ครับ ไม่ต้องมีร่มไม่ต้องอะไรนะตรงนี้เป็นที่เว้นไว้เอ่อ ว่าจะทำแปลงผักหรือทำเป็นบ่อปลาขนาดเล็กนะฮะสวยดีนะฮะตรงนี้ เอ่อ ใครถ้าใครมี เข้ามาดูแล้วตรงพื้นที่ตรงนี้ทำเป็นบ่อน้ำสักสี่เมตรห้าเมตรนี่แนะนำหน่อยนะครับ ว่าทำยังไงถึงมีน้ำเก็บ ได้ดีแล้วก็ขุดลึกเท่าไหร่นะฮะ นี่ครับพื้นที่ตรงนี้นะครับสี่ห้าเมตรได้อยู่นะฮะ นี่ครับความกว้างเนี่ยฮะ ตรงนี้ครับเพราะว่าเรามี ต่อปั๊มน้ำนะครับเราต่อปั๊มน้ำมาจากสระใหญ่ทางฝั่งนู้นเลยนะครับ นู่นนะครับเห็นไปลิบๆนะครับตรงนู้นจะเป็นสระน้ำหมู่บ้านเลยนะฮะ เราสามารถ ต่อปั๊มดูดมาจากทางนั้นนะฮะเพราะว่าเรามีท่อเดินมาแล้วครับแต่ว่า ตอนนี้เราเขา อ่าทำการลอกสระใหม่ก็ลึกกว่าเก่าแล้วก็เก็บน้ำได้เยอะกว่าเก่านะครับนี่ครับ ท่อตัวเนี้ย นี่ครับ ยาวเนี่ยมาจากสระเลยครับก็ไปถึงนู่นเลยฮะทั้งทั่วบ้านเลยครับของเก่าที่ว่าพ่อตาทำไว้นะครับ นี่ครับ พื้นที่หนึ่งไร่นะครับก็ ถ่ายไว้เป็น คลิปแรกก่อนนะครับก่อนเริ่มทำนะครับตอนนี้ก็เริ่มทำไปเรื่อยๆแล้วฮะ ใครมีอะไรก็เข้ามาแนะนำได้นะครับ เอ่อหนึ่งไร่นะครับแต่ เราทำแบบผสมผสานเอ่อ แบบพออยู่ได้นะครับอืม นี่ครับจัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะน่าจะสวยนะฮะเดี๋ยวจัดเคลียร์พื้นที่ใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงแล้งๆหน่อยก็ต้องรดน้ำกันเยอะหน่อยนะครับ นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ อ่าหรือเข้ามาคอมเมนต์เป็นการแนะนำแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับช่องของจักรกินเที่ยวทางเกษตรนะครับ เกษตรแบบผสมผสานนะครับในพื้นที่หนึ่งไร่จะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ